สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกันเป็นประจำทุกวันกับช่วงเวลาการฝึกพัฒนายกระดับจิตวิญญาณ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม รับฟังกดไลค์กดติดตาม ผมหวังว่าหลายๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคงจะได้ประโยชน์จากการรับชมรับฟังทางช่องนี้บ้างไม่มากก็น้อย ผมขออนุโมทนาทุกท่านครับ และยินดีต้อนรับท่านผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่าน รวมทั้งท่านที่ติดตามเก่า ครับช่วงนี้ก็มีจากต่างประเทศมาพอสมควรไม่ว่าจะเป็นทั้งแถบยุโรป แถบสปป.ลาว หรือสิงคโปร์หรืออีกหลายๆประเทศ ต้องขอขอบพระคุณมากครับ พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่มีเส้นเขตแบ่งกั้นครับอยู่ที่เราจะมีกำลังใจที่อยากจะปฏิบัติอยากจะฟังไหมอย่างน้อยที่สุด เราอาจจะยังไม่อยากปฏิบัติแต่เราฟังแล้วเราเกิดอยากที่จะทำเพียงแค่ความดีคือการรักษาศีลห้าเพียงเท่านี้ก็ถือว่าเป็นกุศลมหาศาลแล้ว เพราะว่าการรักษาศีลห้าเพียงอย่างเดียวเนี่ยถึงแม้อาจจะมองผิวเผินว่ายังหยาบอยู่ยังไม่ละเอียดไปถึงกรรมบทสิบแต่การทรงศีลห้าแบบนี้มันทำให้เราไม่ตกนรก ครับและในเรื่องของบารมีความดีด้านอื่นๆนี่ผมมีความเชื่อว่าทุกคนก็อยากทำอยู่แล้วแต่พอพูดถึงเรื่องศีลครับก็มีท่านผู้ชมสงสัยนะครับมีสงสัยจริงๆแล้วความสงสัยเนี่ยมีมากมายหลายคนมีความสงสัยหลายเรื่องผมก็อยากจะขออธิบายสักนิดหนึ่งนะครับในเรื่องความสงสัยจากท่านผู้ชมสักท่านหนึ่งก็แล้วกันคือศีลห้าเนี่ยระบุไว้อย่างไรบ้างถ้าเราไม่ละเมิดศีลห้าเราก็ไม่ผิดครับเป็นการรักษาศีลทรงศีล ถ้าเรามองความละเอียดของจิตมันยังไม่ละเอียดพอถ้าละเอียดพอมันจะมีกรรมบทสิบเข้ามาในการควบคุมทางด้านวาจาจริงๆแล้วกรรมบทสิบนี้ควบคุมทางด้าน ใจวาจาและกายแต่ทีนี้ในที่นี้ผมผมขออนุญาตกล่าวในเรื่องของวาจาศีลห้าระบุว่าห้ามพูดจาโกหก นะครับแต่เราต้องใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยคุณพูดความจริงแต่พูดไปแล้วให้สังคมเดือดร้อนให้ชาวบ้านเดือดร้อนมันก็ไม่ควรใช่ไหมครับอันนี้มันอย่างที่ผมพูดไปเมื่อคลิปที่แล้วก็คือ มันจะต้องอยู่ในความสำนึกของเราว่าอะไรควรไม่ควรเท่านั้นเองครับ เราไม่ละเมิดศีลห้าแต่เรา พูดจาหยาบคาย อันนี้ผิดกรรมบทสิบแล้วเพราะกรรมบทสิบนี้มีความละเอียดของจิตสูงขึ้นไปก็คือ ไม่ละเมิดทางวาจาไม่ละเมิดทางกายและไม่ละเมิดทางใจ และเมื่อใครละเมิดเราก็ไม่ยินดีและไม่สนับสนุนให้ใครละเมิดแต่เมื่อผู้ใดที่ พูดความจริงแล้ว แต่ เป็นความจริงที่ หยาบคายหรือความจริงที่พูดจาแดกดันเพ้อเจ้อส่อเสียดเหลวไหลไร้สาระอันนี้ถือว่าอาจจะไม่ผิดศีลแต่มันผิดถึงความละเอียดของจิตนะครับจิตยังมีความหยาบอยู่มากเพราะเจตนาเจตนาที่ปรารถนาจะให้ผู้ที่รับฟังผู้ที่ได้ยินนั้นเกิดความกระทบกระเทือนทางด้านจิตใจอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับในเคส เราพูดความจริงแต่ความจริงนั้นมันอยู่ที่เจตนาไม่ดีของเราและเป็นการเพ้อเจ้อส่อเสียดเหลวไหลไร้สาระแดกดัน ต่างๆอันนี้ก็ถือว่าผิดในกรรมบทสิบแต่ไม่ได้ผิดในบทของศีลอธิบายกันเพียงสั้นๆเท่านี้ไปฟังหลวงพ่อฤาษีลิงดำของพวกเรากันดูครับถ้านำคลิปของท่านมามากๆเข้ามันจะติดในเรื่องของลิขสิทธิ์ผมจึงมีความจำเป็นที่จะมาอธิบายในบางส่วนหลายๆส่วนถ้าผมนำหลวงพ่อมาพูดอย่างเดียวบางทีท่านก็ไม่สามารถจะถามใครได้ ท่านก็ต้องการคำอธิบายเหมือนกัน ครับในส่วนที่ผมอธิบายได้ผมก็จะอธิบายให้ท่านได้รับชมรับฟังกันมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับและการไม่ตอบนี้มันก็มีหลายสาเหตุบางทีผมยังไม่ไปพบระบบยังไม่แจ้งอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยขอท่านผู้ชมที่ติดตามผมมาโดยตลอดและมีเจตนาที่ดีกับผมผมสามารถรับทราบได้ครับในเจตนาของทุกท่าน ขอขอบพระคุณทุกท่านครับแล้วไปฟังหลวงพ่อฤาษีลิงดำกันครับ
ก็ขอย้ำถึงลีลาการปฏิบัติที่เราจะละไม่ได้ ก็ศีลจะได้หรือไม่ได้ไม่มีความสำคัญ ความสำคัญอันดับแรกก็คือเราต้องตัดสังโยชน์สามให้ได้ ถ้าตัดสังโยชน์สามไม่ได้เราก็ไม่พ้นอบายภูมิ เราจะได้กสิณทั้งสิบกองจะได้วิชาสามจะได้อภิญญาก็ตาม แต่ว่าไม่สามารถตัดสังโยชน์สามได้เราไม่พ้นอบายภูมิแน่ ดูแต่ท่านเทวทัตได้ปัญญาสมาบัติซึ่งเป็นฌานโลกี ก็ยังลงอเวจีมหานรกเพราะเผลอ ฉะนั้นเรื่องฌานโลกีไว้วางใจไม่ได้ ต้องก้าวไปหาความเป็นพระอริยเจ้าเราจะเป็นหรือไม่เป็นนั้นไม่สำคัญ สำคัญว่าพระอริยะท่านทำได้แบบไหนเราทำได้แบบนั้นเป็นพระอริยะเบื้องต้นคือพระโสดาบัน อารมณ์ที่เราต้องใช้ประจำก็คือหนึ่ง ไม่ลืมว่าเราจะต้องตาย และความตายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ให้คิดไปตามปกติว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง เราก็ต้องตายแน่วันเวลาล่วงไปเท่าไหร่เราเดินใกล้ไปหาความตายเท่านั้นเราต้องตายไม่ตายไม่มี ในเมื่อเรายังไม่ตายก็ขอยึดความดีคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ต้องใช้ปัญญาพิจารณาความดีของท่าน ถ้าไม่ใช้ปัญญาในประเดี๋ยวเลิกคบพระพุทธเจ้าเสียบ้าง คบบ้างไม่คบบ้างอย่างนี้เป็นเหยื่อนรกแน่นอน ต้องใช้ปัญญาก่อนเห็นว่าท่านดีจริงๆเราก็ยอมรับนับถือท่าน และรายการต่อไปข้อนี้ข้อที่สองนี่เป็นวิจิกิจฉาตัดวิจิกิจฉาสงสัย ข้อที่สามตัดศีลปตปรามาสคือความไม่แน่นอนในการทรงศีล เรากลับมาเป็นคนแน่นอนในการทรงศีล แต่การทรงศีลของพระอริยเจ้าไม่ใช่ศีลห้าอย่างเดียว ต้องมีกรรมบทสิบด้วยเท่าทั้งนี้เพราะว่าสังเกตดูถ้อยคำของนางวิสาขาก็ดี เพราะอนาถปิณฑิกาเศรษฐีก็ดีไม่ใช่ท่านไม่พูดปดอย่างเดียวท่านพูดดีด้วย ฉะนั้นก็ต้องมีทั้งศีลห้าและกรรมบทสิบควบกันเพราะศีลห้านี่ห้ามแค่มุสาวาท กรรมบทสิบห้ามมุสาวาทด้วยห้ามพูดคำหยาบเป็นเครื่องสะเทือนใจเขาด้วย ห้ามนินทาชาวบ้านเป็นการส่อเสียดเขาแตกกันด้วย ห้ามเพ้อเจ้อแล้วไหลไร้ประโยชน์กันด้วยห้ามสี่อย่าง แต่พระโสดาบันท่านไม่ใช้ถ้อยคำสี่อย่างนี้ ท่านเว้น จึงต้องถือว่าท่านมีกรรมบทสิบด้วย วิธีปฏิบัติก็คือหนึ่งทางกายเราจะต้องไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามไม่ดื่มสุราและเมรัย ทางวาจาไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียด นินทาชาวบ้านเขา และก็ไม่ใช้วาจาเหลวไหลไร้ประโยชน์ ทางจิตใจไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดมาเป็นของเราโดยไม่ชอบธรรม แล้วก็ ไม่คิดประทุษร้ายไม่จองล้างจองผลาญใครความโกรธยังมีอยู่บ้างแต่เบาบาง แล้วก็มีความเห็นชอบตามคำแนะนำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ฝ่าฝืน นอกจากนั้น อีกข้อหนึ่งเป็นพิเศษอุปสมานุสติ นั่นก็คือนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ มีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุข เกิดเป็นคนใหม่ก็ทุกข์แบบนี้เกิดเป็นเทวดาแล้วผมมีความสุขชั่วคราว มาบทบุญวาสนาบารมีก็กลับมาเกิดใหม่ทุกอีกเราไม่ต้องการเราต้องการนิพพาน จึงมีความสุขแน่นอน ทั้งสี่อย่างนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องทรงตัว สำหรับวิชาการต่างๆในกรรมฐานหลายๆกองก็นึกว่าแนะนำกันเพื่อเป็นความรู้ เพื่อว่าท่านจะชอบกองไหนท่านก็ปฏิบัติกองนั้นได้ตามชอบใจ ถือว่ากรรมฐานทุกกองมีคุณค่าเสมอกันหมด เหมือนกัน สองเป็นพระอริยเจ้าได้เหมือนกันสามพระนิพพานได้เหมือนกันเหมือนกันทุกกอง ทีนี้มาว่ากันวิธีปฏิบัติทางกายทางดำรงสมาธิ สมาธิแปลว่าความตั้งใจ แล้วก็ต้องหาจุดถึงความตั้งใจว่าเราจะตั้งใจตรงไหนจึงจะถูก อันดับแรกก็ตั้งใจรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ อย่างนี้เป็นขณิกะสมาธิกับอุปจารสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออกเฉยๆเป็นขณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อย รู้ลมหายใจเข้าออกยาวหรือสั้น อย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิ ถ้ารู้ลมหายใจหายใจเข้ากระทบเรื่อยไปถึงถึงเหนือศูนย์เหนือสะดือ หายใจออกกระทบศูนย์เหนือสะดือเรื่อยมันทางหน้าอกถึงจมูกรู้หมดตลอดสายอย่างนี้เป็นปฐมฌาน นี่สังเกตไปนะ แล้วต่อไปก็ต้องควบคู่กับคำภาวนา สำหรับท่านที่ไม่นิยมคำภาวนาจะไม่ภาวนาก็ได้ ถ้าถามว่าคำว่าภาวนาใช้อย่างไง ถ้าในกิจเบื้องต้นการฝึกเบื้องต้นสุขวิปัสสโกตอนกลางคืนในสอนสุขวิปัสสโก ในตอนเบื้องต้นเขาไม่จำกัดคำภาวนาจะว่าอย่างไงก็ได้ แต่ว่าเข้าถึงจุดกลางต้องจำกัดภาวนาอย่างกสิณนี่เป็นต้น อย่างปฐวีกสิณเนี่ยเมื่อคืนนี้ต้องภาวนาว่าปฐวีกสิณัง จะไปเอาอย่างอื่นมาใช้ไม่ได้เป็นคำภาวนาจำกัด
ครับท่านผู้ชมคงพอจะเข้าใจ ในสิ่งที่หลวงพ่อกล่าวถ้าเรามีความตั้งใจค่อยๆฟังเราก็จะเข้าใจส่วนในเรื่องของการปฏิบัตินั้นมันต้องค่อยๆปฏิบัติกันไปอย่าเร่งรัดอย่าบังคับจนเกินไปครับขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตามและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ